สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับนะ Happy New Year จ้า สวัสดีนะครับ ทักทายกันในวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับมาครับผมนะครับ Sun นะครับนะ ปีใหม่ทั้งทีนะครับนะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงนะครับนะ สิ่งใหม่ๆนะครับนะ ก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับนะ เอาวันนี้หัวข้อนะครับนะ ตามชื่อนะครับ ตามชื่อ ตามปกคลิปเลยนะครับนะ ฟ้านะครับวันใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรครับนับตั้งแต่วันนี้นะครับนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมที่มันกว้างมากๆนะเพื่อนๆน่าจะราวๆน่าจะเป็นภาพรวมทั้งปีนะครับนะถึงสิ่งที่เพื่อนๆนะครับกำลังจะได้เจอนะครับถ้าใครดึงดูดคลิปนี้ นะครับนี่แหละคือคลิปของคุณนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงโอเคไหมนะอ่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ผมใช้สำรับเอ่อเอาสำรับอะไรทำนายดี เอาเป็นสำรับอันนี้นะครับนะในการทำนาย นะฮะ <coughs> มาดูกันครับว่าเรื่องราวนะครับนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตใช้วิธีการอ่านนะครับแบบ สิบสองภพเรือนกันแล้วกันนะวิธีนี้นี่คือเป็นผลพวงจากการที่ผมทำดวงประจำเดือนนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องภพเรือนมานะเดี๋ยวจะอ่านให้ทีละเรื่องเลยนะครับว่าฟ้านะครับฟ้าวันใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนะจะเป็นอย่างไรนับตั้งแต่วันนี้นะฮะจะเป็นการอ่านพลังงานในแต่ละภพเรือนเลยนะครับอ่ะได้ยินเสียงสับไพ่นะนี่ครับไพ่อยู่นี่ นี่ใช้สำรับนี้อ่าฮะ โอเค ไม่รู้ว่าตอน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 ทำคลิปจริงอะนะผมจะ modify คลิปยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะ อ่าเขาเรียกว่าคิดสดทำสดนะจ๊ะ อืมเริ่มต้นจากพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนเลยครับนะว่าภายในปีนี้เนี่ยนะครับเอาคนที่ดึงดูดคลิปนี้เลยนะดึงดูดพลังงานนี้เลยจะเป็นอย่างไรนะครับนะขอทั้งหมด หนึ่งใบนะครับแหมพูดซะยิ่งใหญ่แค่ใบเดียวเอง นะฮะเป็นเจ็ดไม้เท้าครับนะพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะครับที่ดึงดูดคลิปนี้นะจะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของคุณน่ะจะเริ่มวิวัฒนาการนะครับจะเริ่มเติบโตเริ่ม เริ่มมีการขยับขยายนะครับในตัวของตัวมันเองมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่านับตั้งแต่ เข้าปีใหม่มาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีแรงใจเริ่มมีแรงฮึดเริ่มมีความคิดเริ่มมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะจากที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเอื่อยเฉอยบ้างอาจจะมีหลงทิศหลงทางไปบ้างแต่เข้าสู่ปีใหม่นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มตั้งเข็มทิศกับตัวคุณเองได้จริงๆ ถ้าที่ผ่านมาลงที่ลงทาง วันนี้ไม่ใช่แล้ว ทุกอย่างจะเริ่มเป็นไปตาม target ของมันอย่างชัดเจน คุณจะมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะ อันนี้ผมขออนุญาตทำนาย จะมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างเป็นเป้าหมายในชีวิต และคุณจะต้องทำสำเร็จให้ได้ ผมก็มีครับ ผมก็มีเป้าหมายภายในในในปีนี้เช่นเดียวกันนะฮะหนึ่งอย่างต้องสำเร็จภายในปีนี้ คุณก็เป็นเช่นนั้น เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะเริ่มเติบโต เริ่มวิวัฒน์ เริ่มเป็นในสภาพที่ดียิ่งขึ้น นี่คือในส่วนของพลังงานเรือนตัวตนนะครับ พลังงานตัวตนของคุณเป็นแบบนี้นะครับนะ โดยภาพกว้างนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับนะ แล้วในส่วนของฐานะล่ะ ฐานะเป็นยังไง ตลอดทั้งปีนี้นะครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะฮะ ขอกลางสำรับหนึ่งใบเกี่ยวกับเรื่องของฐานะครับ สาม สี่ ครับ The Star ครับ แต่ว่าภาพแอบโป๊นิดนึงขออนุญาตคว่ำนะครับ จะบินไหมเนี่ย <laughs> อย่านะ มันแค่ มันแค่หน้าไพ่นะตัวเอง YouTube จ้ะ ฉันรักเธอนะ The Star นะครับ การเงินนะครับ สุขสว่างมากๆ การเงิน ฐานะ ถ้าที่ผ่านมามันไม่โอเค มันจะโอเค มันเป็นผลพวงมาจากพลังงานตัวตนของคุณนั่นแหละครับนะที่เริ่มมีไฟ เริ่มมีแรงฮึด เริ่มมี มีสิ่งที่อยากจะทำนั่นนี่นู่น ฐานะมันก็ขยับขยายอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันก็ไปด้วยกันนั่นแหละนะ การเงินฐานะโดยโดยรอบดีขึ้น เป็นลำดับนะครับนะ เป็นลำดับ มันแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ อ่า จะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่พึงพอใจมากยิ่งขึ้นนะครับนะ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวคุณมีแรงฮึดแค่ไหนนะ ทีนี้ในส่วนของสังคมรอบตัวล่ะ ศาสตร์ชะ กลางสำรับครับ หนึ่ง สอง สาม สองเหรียญครับ เป็นวัฏจักร เก่าไปใหม่มา เป็นธรรมดาของโลกนี้นะครับ จากเพื่อนจากสังคมที่เคยเป็น เคยสนิท เคยผูกพัน อาจเริ่มมีระยะห่างเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เป็นอะไรใหม่ๆ ก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ เป็นการปรับตัวนะ ให้เข้าสู่สภาวะที่เหมาะสมกับคุณนะครับนะ กฎนี้เป็นกฎธรรมชาติครับ เป็นเรื่องตายตัวอยู่แล้ว เมื่อตัวคุณเติบโตขึ้นนะ ใน ใน ในด้านของศาสตร์จักรวาลก็คือพลังงานภายในของคุณก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มมีการวิวัฒน์ เริ่มเติบโตขึ้น เริ่มไปในทิศทางใหม่ๆที่มันแตกต่างจากเดิมนะฮะ อะไรเดิมๆที่มันเข้ากับ กับคุณในตอนนี้ไม่ได้ มันก็จะแปรเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นอะไรที่ สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับนะ เก่าไปใหม่มานะ พร้อมกับการดึงดูดนะครับสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเข้ามาด้วย นะครับมันคือมันคือกฎธรรมดาของธรรมชาติเลยแหละนะครับนะอันนี้คือในส่วนของสังคมนะฮะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเก่าไปใหม่มาเป็นธรรมดาเป็นสัจธรรมของโลกนี้ อันนี้คือในส่วนของสังคมแล้วครอบครัวล่ะ ครอบครัวล่ะบ้านล่ะที่อยู่อาศัยล่ะเป็นยังไงนะครับเจ็ดดาบ นะครับขึ้นเจ็ดดาบต้องอ่านอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเล็กน้อยถึงปานกลาง เรื่องบ้านจะมีเกณฑ์นะครับนะจะต้องได้ขยับขยายนะฮะได้ ได้ได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเชิงผมอธิบายไม่ถูกอะ มันเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่ตัวคุณอาจจะเริ่มพยศแล้ว เริ่มเริ่มมีมุมมองเริ่มมีแนวคิดอะไรที่จะอาจจะไม่เหมือนกับครอบครัวที่คุณเป็นนะครับนะรู้สึกว่าบ้านไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นบ้านเท่าไหร่นะเริ่มยึดมั่นเริ่มเชื่อในตัวเองมากกว่าอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้คือพลังงานมันกว้างมากนะฮะหรือถ้าเกี่ยวกับบ้านเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ได้ขยับขยายก็ได้ได้ซ่อมบ้านได้ต่อเติมนะครับนะแปลเปลี่ยนจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยอะนะครับที่จะเกิดขึ้นนะอืมถ้าเป็นเรื่องครอบครัวก็คือตัวคุณก็เหมือนกับเริ่มมีความไม่เข้ากันกับสภาพแวดล้อมเดิมอะไรแบบนี้นะจะต้องมีการปรับตัวต้องมีการวิวัฒน์ นะฮะอ่ะทีนี้ในส่วนของเรือนปุตตะนะครับคนอ่อนกว่าบุตรหลานผู้อาวุผู้อ่อนอาวุโสนะฮะ นะครับไพ่ขึ้นเป็นสาม สี่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่แปลกสาม สี่ตะแดมสี่ดาบนะครับนะ อ่า ก็มีเรื่องขัดใจกันเล็กน้อยไพ่สี่ดาบมันเกี่ยวกับเรื่องของอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของของอ่าอิสรภาพที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเป็นคนโสดนะแล้วไม่ได้มีลูกไม่ได้มีอะไรเนี่ยผมว่าใบนี้คุณข้ามได้เลย นะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีทายาทนะครับมีลูกมีหลาน ไอ้ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับนะเพราะว่ามันจะกระทบแบบเป็นลูกโซ่เลยทั้งครอบครัวทั้งบุตรหลานอะไรแบบนี้นะฮะระวังนิดนึงมันจะกระทบในเชิงอะไรมันจะเป็นการกระทบในเชิงจิตใจอะครับนะในเชิง ความสัมพันธ์ที่มันเปราะบาง นะมันเป็นไปได้หมดเลยมันขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบมันจะเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะอันนี้คือในส่วนของ ปุตตะนะต่อไปแล้วอริล่ะผมว่าคุณน่ะน่าจะมีคนรอฟังอันนี้เยอะ นะครับนะครับราชินีถือเหรียญคุณเอาอยู่ครับปีนี้ผมว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเอาอยู่นะ ศัตรูอุปสรรคคุณจะสามารถควบคุมและ control มันได้เหมือนภาพผู้หญิงหรือภาพราชินีที่ถือเหรียญเห็นไหมอ่ะตัวคุณอุปมาว่าเป็นตัวคุณเนี่ยเป็นภาพผู้หญิงคนนี้อุปสรรคอริทั้งหลายก็เหมือนเหรียญในมือนะครับนะในกระตรงกระต่ายนี่คือหมอบหมดเลยนะ เอาอยู่นะครับ อุปสรรคจะทำอะไรคุณไม่ค่อยได้หรอก ถ้าคุณมีสติและก็รู้เท่าทันมัน อันนี้ผมอ่านตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตลอดประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นเจ็ดไม้เท้าแบบนี้แล้วอ่ะเป็นนักสู้อย่างเงี้ย ผมว่าการที่จะพลาดอีกอ่ะมันคงเป็นไปได้ยากมากถึงมากที่สุด แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณเผลอประมาทหรือเผลอผิดที่ผิดทางไปนิดนึง นะ ถ้าประมาททีนี่คืออาจจะเจ็บหนักนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะ อ่ะ ทีนี้ไปในส่วนของพลังงานความรักล่ะ เรือนปัตตานิ คู่ครองเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สิบถ้วยนะครับ คนโสดอาจมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่สุขสมหวังดั่งใจยิ่งกว่าเดิมนะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักสุขงอมครับ ความรักสุขงอม ความรักนะฮะ ครอบครัวอบอุ่นแจ่มใส อันนี้จะเป็นคนละครอบครัวกับอันนี้นะ คนละอย่างกัน อันนี้หมายถึงในกรณีของคู่รักหรือครอบครัวของคุณเองนะฮะ อันนี้หมายถึงครอบครัวที่แบบจะอธิบายไงดี มันก็ไม่ต้องอธิบายอ่ะ อันนี้ก็คือครอบครัว อันนี้คือความรักก็แค่นั้นเองนะครับนะ คนละส่วนกันนะ เอาเป็นว่าพลังงานความรักดีนะครับ ดีมากๆเลย คนโสดได้เจอรักใหม่ คนมีคู่ครอง คนมีสามีภรรยาความรักสุขงอม อ่า เรื่องลูกหลานอาจจะอาจจะมีให้กังวลบ้าง เรื่องอาการเจ็บป่วย เรื่องเกี่ยวกับจิตใจนะครับ การกระทบกระทั่ง อ่ะ ไม่เป็นไร จะมีทะลงทะเลาะกันบ้าง แต่โดยภาพรวมไม่ได้แย่นะ อย่างน้อยชีวิตคู่ประคองไปด้วยกันได้ นะฮะ เออ พออ่านแบบเนี้ย มัน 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 มันมีมุมอะไรที่กว้างกว่าที่ผมอ่านที่ผ่านมาเพื่อนๆ อันนี้ผมรู้สึกโดยส่วนตัวนะ จริงๆ รู้สึกโดยส่วนตัวว่า เออ มันมี มันมีอะไรที่มันขยายออกจากเดิมไปค่อนข้างที่จะมาก แต่ผมอ่านแบบเรือนไม่บ่อยหรอกครับ เดี๋ยวจะกลับไปอ่านแบบเหมือน เหมือนเดิมละ ต่อไปครับเรือนมรณะ มรณะคือสิ่งที่คุณจะต้องกังวลนะครับ อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน การพลัดพรากการสูญเสียอะไรครับ นั่น ระวัง จิตใจครับ จิตใจ จิตใจนะครับนะ จิตใจ หรือในอีกนัยยะหนึ่งนะ เราอ่านเป็นเชิงบวกเนาะ อ่านในเชิงบวก ไม่แน่นะ สิ่งที่คุณรู้สึกแย่ สิ่งที่คุณรู้สึกเสียใจ ผมท้องร้องขออภัย สิ่งที่ผมรู้สึกแย่ เสียใจ เป็นความรู้สึกติดลบ อาจจะเคลียร์หมดก็ได้ อ่า เราอ่านเชิงบวกเนาะ เออ อาจจะเคลียร์หมดนะครับ สามดาบไม่ได้เลวร้ายไปซะทั้งหมดนะ มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งและบริบทว่าอ่าน เราจะอ่านแบบไหนนะฮะ ถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คือสิ่งเลวร้าย สิ่งไม่ดี สิ่งที่มันเป็น toxic มีเกณฑ์ออกไปจากชีวิตก็เป็นได้นะ เออ นะ เรือนมรณะแล้ว ต่อไปครับ เรือนสุภะ ความสำเร็จของคุณนะครับ เอาโดดเด่นเลยครับในปีนี้นะครับ หรือในเร็วๆนี้ช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ ฟ้าใหม่ครับ จงอวยพร สาม สี่ The World ครับนะฮะ ก็คือการเติบโตนั่นเองนะครับ การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณเองนี่แหละครับ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว การที่ตัวคุณได้เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ได้เข้าใจโลก ได้เข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้น นี่คือความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วล่ะนะ เพราะถ้าไปได้ถึงจุดนี้มันสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ทำอะไรต่างๆได้เยอะขึ้น และ เข้าถึงสิ่งที่คุณปรารถนาได้มากขึ้น ท้องร้องอีกแล้ว พวกหิวอะไรนักหนานี่คือผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อนๆนะ โอ้ยท้องร้อง ต่อไปครับกัมมะฮะแล้วการงานล่ะเป็นอย่างไรครับ Temperance นะครับนะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดขึ้นนะก็ตามตำแหน่งตานุก็คือ ตัวคุณพลังงานเปลี่ยนนะเนาะอะไรอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับอ่ะเลื่อนลาภะครับมีโชคลาภไหมเนี่ย นะครับห้าถ้วยนะครับนะจะมีเงินเก็บมากขึ้นอันนี้ผมอ่านในบริบทเชิงบวกนะอะไรที่สิ้นเปลืองมีเกณฑ์จะหมดไปนะครับสิ่งที่คุ้มค่าครั้งใหม่นะครับมันจะมีมาแทนที่เรือนวินาศล่ะ วินาศเป็นยังไงนะครับนะ Chariot นะครับมีเกณฑ์ที่อุปสรรคสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จะถูกกระจัดปัดเป่าโอ้ย ท้องร้อง ที่หลังผมว่าผมว่าผมกินข้าวมาก่อนจะทำคลิปดีไหมเนี่ยใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune ครับนะเป็นช่วงเวลาแห่งฟ้าใหม่จริงๆช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะครับนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับนะอ่ะผมขออนุญาตรีบจบคลิปเลยก็แล้วกันนะครับนะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับและไม่ต้องถามนะผมรีบทำไมนะครับ หิวข้าว <laughs> กินข้าวก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับการติดตามสวัสดีครับที่หลังกินข้าวก่อนมาทำดีกว่านะเนี่ย